Audio Jungle. Audio Jungle.
รู้สึกเร็ว
มันไม่เหมือนการสมทบทุนนะ
ครับครูมหาลัยครับ
เอาอันนี้ได้ไหม
เยี่ยงเขาไม่ไปดูบอลดูบอลไม่เป็น ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับดีมากเลยครับ ขยายฐานะไปสาขา
3 4
ปรบมือ ดีมากครับ
เป็นต้องชื่อนั้น เป็นแฟนเจมจิต้องชื่อสุจิ
ปรบมือครับต่อไป
3 4
ปรบมือ
E A I Y E A I Y early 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 ชายหุ่นเวทบุม
เอลซุม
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 เอลซุม3 4
E E N G L L I S E E N G L L I S English English บุม บุม
วนนะครับเรื่อง
ซ้ายบุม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 3 4เวทบุม S S C I I E N N N C ซ้ายบุมเวทบุมพาวเวท
ปรบมือครับต่อไปครับคนสุดท้าย
3 4เวทบุม J I J I ไทยบุมเวทบุมสามัคคีไทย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 บุมเวทบุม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 3 4เวทบุมสวยสวยสวยถึกถึกถึก
ปรบมือครับ
คอมพิวเตอร์ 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 คอมพิวเตอร์บูม3 4 เวบูม C C O O M M P U T R คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์บูมเวบูม คอมพิวเตอร์ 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 3 4 C C O O M M P U T R คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์
เออทำได้หรือเปล่า เท่าที่หลังโปรดจงระวังลำวงสันนิบาตมือบิดปากเบี้ยวตัวงอ มือบิดปากเบี้ยวตัวงอเพื่อนอ้อรอดีใจดีใจแต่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 ปีบริที่ยุทธครับเราไปวิทยาเล่นเกมนะ แต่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  เธออยู่บ้านหลังโตไอ้ว่าฉันนอนหน้าบ้านเรือนเหมือนนางงูเห็นเขาที่กี้ห้อยหน้าห่วงกัน ปีบริที่ยุทธ ลุกขึ้นแป้งอยู่ใครลุกขึ้นลุกขึ้นล่ะลุกขึ้น ครับ เต็มตะเต็ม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  ให้ลงโทษคนที่สวยที่สุดนะครับ จะไปฮะเด้อ อาเทปแป้งไป วางไว้วางไว้ หาเลยยังไปต่อหน้าไปสิท้าไหว เดินไปครับอยู่ต่อหน้าครับอย่าเพิ่งทานะครับ คนที่สวยที่สุดนะครับสองอ่ะสามารถเตือหาเลยครับทาเลยทาเลยอย่าท่าหน่อยหลาย อย่าท่าหน่อยอย่าท่าหน่อย ถือแป้ง ถือแป้งต่อไปครับ เพิ่นมาจากเมืองขอนแก่นหรือเพิ่นมาจากแดนอุดรกาฬสินธุ์หนองคายบุรีรัมย์หรือสุรินทร์ยโสธร ไป เรามีกัน7 คน จะไปไหน เอาอยู่ที่ชายทะเล ฉันเล่าเพลงฮาเฮ เธอมองฉันและฉันก็มองเธอเธอมองฉันและฉันก็มองเธอ ลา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 เฮ้เฮ้เฮ้ลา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 เฮ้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  นั่งลงในกดแล้วนั่งลง เอาเพลงอะไรก็ได้นะครับแต่งขึ้นใหม่เพลงเก่าดัดแปลงเอานะครับให้สอดคล้องกับชื่อกลุ่มนะครับ ครับนักเรียนครับเดินวงกลมนะครับตั้งหน้าเข้าหากัน เสร็จยัง แล้วพอครับปรบมือปรบมือผมให้กลุ่มที่หนึ่งครับกลุ่มที่สอง ปรบมือให้กลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สามครับลุกขึ้นครับ ปรบมือครับให้กลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่ครับ อ่ะปรบมือ นั่งเป็นวงกลมหันหน้าเข้าหากัน ทดสอบ เหลืออีก 5 นาทีนะครับ ประกาศ เหลือเวลาอีก 5 นาที จะหมดเวลาแต่ละฐาน
ลาโดลาโดซอนลาโดเลโดลาซอนซอน มีมี โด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 เรมีมีเลโดลาซอนลาโดเล มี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 โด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 ลาซอนลาโดลาโดลาซอนลาโดลาโด ซอนมีซอนลาโดเลโดลาซอนซอนมีซอนลาโดลาโดซอนลาโดเลโดลาซอนซอน โดโดโด ซอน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 โดโดโดเรมีมีเลโดลาซอนลาโดเลมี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 โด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 ลาซอนลาโดลาโดโดลาซอนลาโดลา
อ่า คนตามจังหวะก็มีไหม
อัพ ฮะยังก่อน ฟ้าบ่มี เอาบอก เอาว่าเป็นอย่างอัพปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับปรบมือให้เพื่อนหน่อย
ให้เข้าเลยเหรอคะ
เข้าเลยอ่ะเต้น
สักเพลงก่อน
สักเพลงอ่ะจะแถวจะแถวจะแถวสักเพลง เอาเพลง อยากดูเพลงอะไรครับ เพลงอะไรเอ่ย เอาผัวไปเทิร์น ผัวไปเทิร์นครับ
ข้างในถาม ข้างหน้านะคะว่า เอาผัวไปเทิร์นพร้อมหรือยัง เอาผัวไปเทิร์นพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เ
แล้วถามต่อว่า
เป็นแห้งๆเด้อข้างหน้านี่เด้อ
3 4แทบแทบ
สีดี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 ข้างหน้าโอ้
เราใจผู้สาวใจนั่งฮ่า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  เงาง่วงเงาเงาพ่ออย่าพูดเงาขาว แล้วเอาผัวไปเทิร์น ว่าพวกเขาสูงใหญ่ยาวอะไรคือสีสี สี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  ไปนั่งฮ่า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  เงาง่วงเงาเงาพ่ออย่าพูดเงาขาว เอาผัวไปเทิร์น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 สิเอาผัวไปเทิร์น
อัปปี้วันนี้เราช่วยปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
Are you ready? 3 4 ยูดีไอบูม ยูดีไอบูม ยูดีไอบูมสามสี่ อีบูม อีบูม อีบูมสามสี่
Audio Jungle. Audio Jungle.